สวัสดีครับวันนี้เรามี เอ่อภารกิจบางอย่างที่จะทำครับ วันนี้เรามีนัดกันที่โคยเสียกสตูดิโอนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าวันนี้เรามีภารกิจที่จะทำอะไรที่ สตูดิโอโคยเสียก ที่ทุ่งนาจานี่มาปากครับไปดูกัน สวัสดีครับพบกับช่องแบงค์พันพรอินดี้หนึ่งในแก๊งมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ อืม ตื่นเช้ามาโอ้แต่งตัวหล่อรู้ไหมรู้ไหมทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวหล่อครับ ครับ อืม บอกเลยว่าวันนี้เราได้รับภารกิจบางอย่าง ที่สตูดิโอโคยเสียก ก่อนครับ ไม่รู้นะว่าจะว่าทำอะไร แต่เดี๋ยวเราไปติดตามดูกัน ครับผม ครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วที่โคยเสียกสตูดิโอแล้วก็นี่ ดูสิเราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกัน ตอนเช้ามีทัวร์ลงนะครับทัวร์นักเรียนมาแต่เช้าครับ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ที่โคเซียสตูดิโอมาดูว่าวันนี้แบงค์วันฟอนจะมาทำอะไรครับวันนี้ได้รับภารกิจกับพี่ม่อนนะครับ พี่จอนนี่มือปราบ มอบหมายงานให้ครับ นั่นพูดถึงก็มาแล้ว แล้วแกจะให้ทำอะไรนะ นี่ดูนะครับนี่คือภารกิจเรานะครับ อยู่ตรง นี่ เสียกสตูดิโอเรคคอร์ด แมป นี่นะครับ ศาสนาบ่มีดอกศาสตร์นี่จวดอย่างเดียว จวดจวดอย่างเดียว ไฟ ครับ นี่แหละครับภารกิจเราอยู่ตรงนี้นะครับ อืมเราตามมาดูเลยในห้องนี้ว่ามีอะไร ตามมาดูเลยนะครับ เฟบนี่ประตูกุญแจ พี่มั่นยังไม่มาเลยครับ ผมขอเข้าไปเปิดดูก่อนนะครับแวบ เปิดแล้ว อุ้ยตาย โอ้ นี่มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนี่ โอ้ นี่คือสตูดิโอโคยเสียกเรคคอร์ดครับ โอ้ยสาแต่งตัวรอมาอย่างดี แต่งตัวรอมาอย่างดีครับ โอ้คิดว่าจะนึกคิดในใจโอ้อัดเสียงบ่ ตายคือสิวิวาสนามเขาเนาะที่ได้ได้วะ ใส่มากวาดห้องตัวนี้ ทำความสะอาดห้องโอ้ คักแท้เนาะ ชีวิตกูนี่เนาะ เฮ้ย จังแม่นเนาะ ถ้าไม่สร้างประโยชน์ก็อย่า ไปติดสร้างปัญหานะครับ น่าไอ้ม่อนมาแล้ว โอ้ยดีใจยาวๆนี่นี่ไงบททุลูกพี่นี่ทำให้นี่ ดีใจยาวๆนึกว่าจะได้พาพี่ม่อนมาอัดเสียงที่สตูดิโอก็เสียงแล้วขอดที่ไหนได้โอ้ยตายภารกิจเราคือ ทำความสะอาดห้องนะครับ จังแม่นน้อยจังแม่นน้อยชีวิตเฮานี่นะ อ่ะเปิดเบิร์กนี่ผ่าเสือนี่มียัง แตบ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  พอเปิดพออบก็พบกับจอคอม นี่ครับคือตำนานสายจวด สตูดิโอโคยเสียงเล็กครับ จออยู่ที่นี้ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ แมนน้อยชีวิตกูคือเป็นอย่างสีเนาะ เปลบ เมียนของเงินด้วยครับขออนุญาต โอ้แล้วล่ะว่าไม่เห็นนางมัน
ผู้ใดบ่มีคะแนนก็บ่มา
ผมนี่แหละคาดว่าผมสิได้เอาอยู่ ปวดหลังมานานแล้ว
หมอนอย่างดี
อืม ขาตั้งกล้องก็มีนะครับนี่ครับ ราคาแพงแต่ไม่มีประโยชน์ก็เท่านั้นครับก็ไม่ใช้ครับเก่าหมดแล้ว เกิดมานี้ไม่รู้จะมี สัตว์สงวนหนูหรือเปล่า แฟบ อ่ะขออนุญาตทำทำงานก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับทุกคน อืมนี่ยังน้อบัดนี้ ยังน้อ โอ้ คัมภีร์วิชาสุดยอดวิชา ของ สตูดิโอโคเชียลคอร์ด โอ้โห ผมเล่นแล้วผมก็ได้วิชา มาแล้วเล่มปึกหนึ่ง สคริปต์เพลงบักหมาน้อยวาสนากะฮักกะเดือตายเพราะหัวใจ อามิน โอ้ มาอยู่บนนี้เอง จากคัมภีร์วิชา สำนัก สตูดิโอโคเชียลเรคคอร์ด โอ้ได้วิชาไปเรียนแล้วอ๋อ อืม เราต้องไปเรียนวิชาแล้ว สำนัก สตูดิโอคอยเสียงแล้วก่อน นี่จวดเดอะซีรีส์ห้าครับ เป็นสคริปต์ตัวนี้โอ้ ตำรา ยังนะ เพลงตัวนี้ กันเบอร์อยู่ ยังเด็ดเด็ด ลำดับสถานที่จวดห้า ตำราครับโอ้ได้วิชาดีมาแล้วครับ ทีเด็ดเลยครับนี่ คิมถ้าไม่สร้างประโยชน์ก็อย่าเหี่ยวเสียบอลก็เออไม่ใช่อย่าสร้างปัญหาครับ
เกมเกมอ่านให้ดูหน่อยครับประโยคนี้แปลว่าอะไรครับ
อืม
อะไรนะครับ
งานประโยคนี้
อันนี้นะครับ ถ้าไม่สร้างประโยชน์ก็จะสร้างปัญหานะครับผมเออถ้ามีอะไรก็มาลงผมคนเดียว <laughs> สวยดีครับผม
อ่านี้มีแขกมาเยี่ยมครับพี่แทนครับ ชีพนะพี่แทน พี่ครับพี่ โอ้ยสาธิต ไอ้สาธิตเดียว เอฟ ซี มา
หกสิบ
เอฟ ซี มาอย่างเนาะ
รั่ว สามเมตรหกสิบคูณสองเมตรสิบห้า
ครับ
อันสูงนี่บ่
ครับดู before after ครับผม เมื่อกี้นี้ผมมาแบบ
จอห์นนี่มิวสิก
หกหกตอนนี้ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย แหลมเลย
จอห์นนี่มือปราบอินดี้ Official
เบิง กลับมาเป็นสตูดิโอคอยเสียกเรคคอร์ดเหมือนเดิมแล้ว
ตรงนี้ก็เลขหนึ่งล้าน subscribe โลโก้จอห์นนี่มิวสิก ค่ายเพลงย้ายที่ไหน จอห์นนี่มือปราบอินดี้ Official หนึ่งล้านตัวยังไงหนึ่งล้าน subscribe บ่ได้ส่งให้สามหนึ่งเออได้สัญญาพิมพ์ให้ว่ามีตัวสูงไง โลโก้สีทองนะ
ไปไหน ไปสาธิตนะครับไปสาธิต ไปใส่เนาะ วิวสูง สวัสดีครับมาดูวิวมุมสูง สวยไหมครับ อืม ข้างอื่นต่างกันทางนี้เขียว เลย นะครับ ดูครับพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์ครับ มุมสูง สวยไหมสวยไหม ระวังมือหัวสักนะครับ ข้างบนจะมีอะไรดู ข้างบนเขามีรังนกครับ มาฟังเสียงดู โอ้ใครเปิดเพลงนี้
ที่เจ้าเคยมีให้กันมื้อนั้น
จำแก้ว
ความเป็นเรามันเริ่ม
แสดงอาการ
เชื่อเดิมไม่จำ
เหยียบย่ำด้วยคำว่าบอกแค่ นี่รถทีมงานนะครับ ซิกแซกคลับ โอ้ย เทบอเทบอรถพ่อครัวเฮ้า นี่รถพ่อครัวนะครับ แก้ว จนต้องแสดงอาการของหัวใจ
มันถูกรุกรานจนเป็นแผล บ่เศร้า ที่ทนอยู่ก็ย้อนหากเจ้ามันหักคนที่บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้สึกจนต้องแสดงอาการของหัวใจมัน ที่เก็บทุกอย่างบ่แม่นว่าฝืนน้ำตามันไหลมาบ่เศร้ามันอดเอาบ่ไหวแล้ว
มาถึงแล้วนะครับ